สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรสันบุญงามชื่อเล่นน้องนนท์ครับ อายุ6 ขวบครับอยู่จังหวัดสกลนครครับ
เบิ่งประกวดร้องเพลงมาเบิ่งดีแท้ หน้าเขาไม่เหมือนกันแล้วนะ นี่ เนี่ย หน้าเขาไม่เหมือนกันแล้วนะ สองคนเนี่ยเพชรพลอย คนที่สะอึกนี่น้องเพชร คนนั้นน้องพลอย
มา
พี่ดาเอิญผู้ใดมามา ฮะ น้องเพชรเอิญผู้ใดลูกมามาอ๋อ เอาเซเซเซ เอาเซอ่ะทางนั้นเอ้ยน้องบัง เอ้ยเอ้ยลบแล้ว
ไม่นานครับ
เออเอา เอา นั่น จ้า
ไม่มีน้ำใช้ครับ
จะมันบอกอีหยัง อ่ะจ้าแล้วจ้าแล้วจ้า อ่ะจ้า จ้า อ่ะจ้าเอ๋ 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 มันดูความน่ารัก แม่แตนไปตลาด แม่แตนไปตลาด นาอาร์ตไปตลาดลุงวิทย์ no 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 ไม่ตีกันนะลูกโอ้ no รักกัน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 หยอกหยอกโอ้รักรักน้องเพชรรักน้องน้องเพชรรักน้องลูกรักน้อง รักกันรักกัน เออรักกัน มาดูความน่ารักของเขา เดี๋ยวนี้ อยู่ได้สบายสบายไม่มีร้อง นี่ขนาดยังไม่ได้นอน ก็ยังสดชื่นอย่างนี้ ที่จริงต้องถึงเวลานอนแล้ว แต่ไม่นอน แต่ก็ไม่งองแง ไอ้ น้องเพชรสะอึกตั้งนานแล้ว ประมาณ10 นาทีแล้วยังไม่หาย น้องเพชรสะอึก โอ้ยขันเขียวอุ้ย ขันเขียว เราก็ไม่ต้องกวนเขาให้เขาเล่นเอง ไม่ต้องอุ้มไม่ต้องอะไร ปล่อยให้เขาเล่นเอง แล้วก็เขาก็มีความสุขของเขา เนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ขอให้อุ้มด้วย ธรรมดา